สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้ก็เอาคำตอบนะคะว่าวิธีการจัดเก็บคลิปวิดีโอนะคะ เก็บไว้ที่ไหนสมมุติว่าถ่ายคลิปไว้เยอะๆเยอะๆแล้วนะคะ ลงแล้วเอาไปวางในแพลตฟอร์มไหนได้บ้างนะคะ อย่างในแพลตฟอร์ม YouTube เองก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า อย่างในแพลตฟอร์ม Instagram ก็ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ เป็น square แล้วก็อย่างตัว Facebook เองก็จะเป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ แต่ทีเนี้ยเวลาเราอัดคลิปเยอะๆ ลงคลิปเยอะๆ แล้วก็อยากเก็บคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ควรทำยังไงดีนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็น Cloud iCloud ถ้าใครใช้ iPhone หรือว่า Apple นะคะ ก็จะใช้ iCloud ได้นะคะ ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายถ้าต้องการเก็บจำนวนเยอะๆนะคะ ถ้าส่วนใครใช้ Android หรือว่าเป็นสาวก Google นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ที่ Google Drive นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ทั้งสองอย่าง แล้วก็ไม่อยากจ่ายเงินแบบรายเดือนรายปีอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อ Hard Drive มาเก็บไว้นะคะ ตัว Hard Drive ตัวใหญ่ๆ ตัวสีต่างๆกันไป เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่า Hard Drive แต่ละ Hard Drive นะคะ มีความต่างกันยังไงนะคะ สามารถเก็บไว้ใน Hard Drive ได้มีทั้งไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ เป็น Compact แบบเล็กๆก็มีนะคะ แล้วก็มีแบบหนึ่ง เทราไบต์ สอง สาม สี่ ห้า หก เทราไบต์ แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ใครที่อยากจะเก็บคลิปวิดีโอที่ตัวเองทำไว้ตั้งแต่ปีมะโว้แล้ว แต่ยังไม่อยากลบนะคะ แล้วก็อยากเก็บ footage ไว้ต่างๆนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ใน Hard Drive นะคะ Hard Drive คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ของคนทำ YouTube นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะลองค้นหาหรืออยากจะลองซื้อนะคะ ที่ไทยนะคะ มีขายที่ Shopee และ Lazada นะคะ หรือว่าร้านขายอุปกรณ์ tech ต่างๆนะคะ ที่สามารถที่จะหาซื้อได้ส่วนต่างประเทศนะคะ ก็มีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon นะคะ อันเนี้ยก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ อย่างเช่นในอังกฤษเองนะคะ ก็จะมีร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ พวก ไอ ที ต่างๆนะคะ อย่างเช่น Cari พี ซี World อย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะหาซื้อ Hard Drive หรือว่า Hard Disk ที่เอามาเก็บข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์งาน จะเป็นไฟล์ตัวรูปภาพวิดีโอต่างๆนะคะ ที่เรายังไม่ได้ตัดต่อหรือว่าเราตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำตัวที่เป็น Hard Drive นะคะ ที่จะเอามาเก็บโดยที่เราซื้อมา แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะ access ได้มันทุกที่เลยไม่ต้องเสียบปลั๊ก ยู เอส บี อย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ Google Drive ได้นะคะ Google Drive ก็จะมีราคาที่ต่างกัน แล้วแต่ space ที่เราอยากได้ว่าความจุความแน่น ความใหญ่ความเยอะมันแค่ไหนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ที่จ่ายอยู่มันก็จะมีตั้งแต่ราคา สี่สิบ บาทต่อเดือนจนถึงราคาเป็น หนึ่งพัน ก็มีแล้วแต่ความขนาดความใหญ่ size space ของ ที่เราอยากจะได้อะนะคะ ราคาก็จะต่างกันค่ะ วันนี้ก็เอาเทคนิควิธีการนะคะ การเก็บวิดีโอที่ถ่ายทำไว้นะคะ ไม่ให้มันหายไปเวลาลบไปแล้วนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์ตัวนึงมันมีอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแค่นั้นนะคะ มันสองตัวเนี้ยก็ได้แค่ สองร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น memory ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะได้เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัว hard drive คือตัวที่เป็น choice ที่ perfect ที่สุดนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วขอบคุณนะคะที่ถามเข้ามานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะที่ Inside YouTube นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ